ค่ะ เราจะมาทำข้อ 9 กันนะคะ โจทย์บอกว่าจงแปลง 7,875 ฐาน 10 เป็นฐาน 16 ขึ้นวิธีทำเลยค่ะ การแปลงฐาน 10 เป็นฐาน 16 เนี่ย เราจะใช้วิธีหารสั้นนะคะ ด้วย
เออส้มสูงมาก
เลข 16
เย็น
หารด้วย 16 นะคะ 16 หาร
นั่งไป
7,875
ไม่
ไม่ใช่สิ
แล้ว
7,875 หาร 16 ได้
โอ้ย
492 เศษ เราจะใส่เศษนะคะ เศษ 3 ใส่เศษไว้ด้านข้างนะคะ หารต่อ 492 หาร 16 ได้ 30
เรื่อง
เศษ 12 ก็คือ 4 ค่ะ หารต่อ 16 หาร 30 ได้ 1 เศษ 14
คุณว่ามันแบบคือ
ก็คือ e นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเรียงคำตอบกันนะคะ จะเรียงตั้งแต่ข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ
ชาลีและ
ก็คือ 1
เป็นหมู
e
แล้วก็แบบว่า
c 3 ฐาน
แต่
16 นี่แหละค่ะคือคำตอบ